อย่างแน่นอนที่สุดไม่ได้ ที่คุ้มครองปกปักรักษา วัดโบสถ์ร่มเย็นเป็นสุขด้วยดีเสมอมา จึงท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนวิมล อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดชัยชนะสงคราม และผู้ที่จะได้รับพระบัญชาในวันที่สองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มาลำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลของท่านกำหนดจัดพิธีบูชาท่าน เพื่อแสดง กตัญญูกตเวที ในเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เจ้าพระยาเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี ซึ่งท่านได้รับ พระราชโองการดังกล่าว และยกที่ดินพร้อมตึกถวายวัดนี้ ได้ทำบุญ อย่างอย่างยิ่ง ที่ท่านจะได้ประกอบพิธีบูชา และขอพรความคุ้มครอง